เติมครับว่าเพื่อไทย เราไม่กังวลทัวร์ลงครับ อีกครั้งครับ พรรคเพื่อไทย ไม่กลัวทัวร์ลงครับ แต่ พรรคเพื่อไทย กลัวทัวร์ที่มาลงไม่มีคุณภาพ บนโลกเสรีประชาธิปไตย เราไม่จำเป็นต้องเห็นเหมือนกันทุกเรื่อง เราเห็นต่างกันได้ แต่การแสดงข้อคิดความเห็นนั้น ควรจะเป็นข้อคิดความเห็น แบบสร้างสรรค์ ตรงไปตรงมา ไม่มีการตัดตอนบิดเบือนด้อยค่ากล่าวหาใส่ร้าย พรรคเพื่อไทย และก่อนที่จะมารับหนังสือนะครับ มีแฟนคลับกองเชียร์หลายท่านนะครับแนะนำว่า ถ้าหากว่ากระบวนการในการตัดตอนบิดเบือนความจริง เพื่อใส่ร้ายด้อยค่าแพร่มลทินดิสเครดิตพรรคเพื่อไทยแฟนคลับบอกว่าขอสงวนสิทธิ์ให้พรรคเพื่อไทยดำเนินการฟ้องร้องเพื่อปกป้องสิทธิ์ และเสรีภาพของตัวเองต่อไป ผมกราบเรียนครับว่า ไม่กลัวทัวร์ลงครับแต่ขอให้ทัวร์ที่มาลงนั้นเป็นทัวร์ที่มีมาตรฐาน ทัวร์ที่มีคุณธรรมจริยธรรม และพื้นที่ในการถกแถลงในโลกเสรีประชาธิปไตยต้องสามารถเกิดขึ้นได้อย่างสร้างสรรค์เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนต่อไปครับ
ตบมือดังๆให้คุณอนุสรณ์ด้วยครับ
ผมขอ เมื่อสักครู่เป็นตัวแทนเพื่อไทยรับหนังสือนะครับ ผมคงไม่ต้องบอกว่า ผมเป็นคนเสื้อแดง และผมคงไม่ต้องบอกว่าคนเสื้อแดงสู้มากกว่าใคร หรือคนเสื้อแดงสู้จริงกว่าใคร ขอใช้สิทธิ์คนเสื้อแดงในการขอคารวะและขอเสียงปรบมือขอบคุณพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
นี่คือนักรบเสื้อแดง ที่แท้จริงครับ คือก็ต้องขอบคุณ ตัวแทนของพรรคต้องบอกอย่างนี้ฮะ ถ้าพรรคกลัวทัวร์มาลงเดี๋ยวพวกผมจะเตรียมแมคโครรถขุดดินไว้รอช่วยเหลือพรรคแน่นอนครับ เราไปเดินไม่ได้แล้วนะฮะ ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวพี่เขาขับ